คนที่ มีความมั่นคง ทางด้านฐานะในอนาคตนะ ในอนาคตคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีความมั่นคงทางด้านฐานะ ฐานะคุณจะนิ่ง เนื่องจากคุณเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจ ชอบการลงทุน มองเห็น ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบที่จะ เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวกับการ สรรสร้าง การงานการเงินด้วยมือของคุณเองนะ คุณเป็นคนที่มองการไกล คุณเป็นคนที่ ไม่ได้ปล่อยชีวิตไปวันๆอ่ะ คนที่ได้ไพ่กองนี้หรือเลือกไพ่กองนี้ King of Coin คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน หรือราศีเมษ หรือธาตุไฟ หรือธาตุน้ำนะ ได้หมด น้ำดิน น้ำดินไฟนะ ราศีเมษ หรืออาจจะเป็นธาตุอื่นได้นะคะ เพราะอันนี้เราไม่ได้ดูราศีธาตุนะ เป็นใครก็ได้ มันเป็น ไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว King of Coin เนี่ย นอกจากบ่งบอกถึงคนคนนั้นเป็นคนที่มีความมั่นคงทางฐานะการเงิน เขายังเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ แล้วก็คิดอะไร ละเอียดยิบนะคะ ละเอียดยิบในการลงทุน ในการใช้ชีวิต ในการดำเนินความสัมพันธ์ทุกๆอย่าง เขาจะเป็นคนที่คิดไว้ก่อน เขาจะเป็นคนที่เหมือนเจ้าความคิด เจ้าวางแผน เขาจะไม่เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแบบ รวดเร็วอะนะ ถ้าคุณ ถ้าคุณไปเจอคนที่ละคนส่วนมากจะเป็นชาวธาตุดินก็พฤษภกันย์มังกรเนี่ย เขาจะคิด คิดนานมาก คิดจนบางทีคนอื่นอ่ะ เขา เขาเอาโปรเจกต์ของคุณอ่ะไปทำละ นะ คุณเพิ่งจะเริ่มทำ เพราะคุณจะดูละเอียดยิบเลยว่า เอ๊ะ ทำไปแล้วมันต้อง มันใช้ทุนเท่าไหร่ ทำไปแล้วได้ผลกำไรยังไง มันเป็น เอ่อ เรา เอ่อ เราจะทำยังไงให้มันแบบเติบโต นะ เราจะต้องไปหาทำเลยังไงตรงไหน เราลูกค้าของเราคือกลุ่มไหน คือคุณจะดูละเอียดทุกๆอย่างเลยนะ King of Coin นะ และเป็นคนที่หาเงินเก่งมาก และเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมาก นอกจากเป็นนักลงทุนมอง มองการตลาดเก่งนะคะ จับลูกค้าเก่ง แล้วคุณยังจะเป็นคนที่ ทำเงินให้กับตัวเองได้เยอะด้วยนะคะ โอเคเนาะ นี่คือพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา มีอะไรได้อีก สี่ใบเอง น้อยไป เดี๋ยวน้อยไปใช่ไหม น้อยไป มีอะไรติดตัวคุณมาที่คุณไม่รู้นะ กองที่หนึ่ง Four of Wands เห็นไหม อู้ คุณอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ เอ่อ หรือคุณอาจจะทำธุรกิจครอบครัว อยู่นะตอนนี้ แล้วธุรกิจครอบครัวนะมาหนุนคุณนะ ให้ประสบความสำเร็จ หรือคุณเป็นคนที่ คือครอบครัวคุณจะพาให้คุณประสบความสำเร็จนะ เหมือน เหมือนได้รับพลังงานแบบนี้นะ หมอได้รับพลังงานแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าคุณทำงานในครอบครัว เป็นได้สองอย่างก็คือคุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวบางอย่าง เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ กงสีกับครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือครอบครัวทำให้คุณทำให้คุณมีมีเงินนะ มีความมั่นคง มีความสมบูรณ์นะ ครอบครัวสนับสนุนคุณอ่ะ อืม คุณอาจจะเติบโตในครอบครัวที่ดี ที่แบบว่ามีเงินมีทรัพย์สินอยู่แล้วหรือเปล่า อสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วหรือเปล่า เอ่อ ขออีกสี่ใบ เอ้ย ขออีกสามใบนะคะ อะไรที่ติดตัวคนมาอีกกองที่หนึ่ง อะไรที่ติดตัวคุณมา คุณยังไม่รู้ อือฮึ เห็นไหม King of Swords The Sun Knight of Swords The Sun สิ่งที่ติดตัวคุณมา คุณเป็นคนที่ไม่ลังเล คุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจเลย เชื่อมั่นในตัวเองนะ อาจจะข้อเสียก็คืออาจจะเป็นคนใจร้อนนิดหนึ่ง คือตัดสินใจ ตอนเมื่อกี้บอกว่าอาจจะตัดสินใจแบบว่าอาจจะดูวางแผนดูละเอียดนะคะ ในในดีเทลของของการลงทุน ใช่ เป็นคนที่เก็บ เก็บข้อมูลนะคะ เก่งนะ แต่ว่า Knight of Swords คุณเป็นคนที่เวลาจะให้คุณตัดสินใจ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจ